สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับเพิ่ม สามสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ ปรับเพิ่ม สามสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ปรับเพิ่ม สามสิบ สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ ห้า เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบสี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบสองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสองบาทห้าสิบเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์